ถ้าฉันบอกคุณว่า การรวยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งชีวิต คุณจะเชื่อไหม หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าทางลัดเท่ากับโกง เท่ากับดวง หรือรอปาฏิหาริย์แต่ความจริงคือ ทางลัดของคนรวยคือการไม่เริ่มจากศูนย์ คนจนส่วนใหญ่เริ่มจากทำเองทุกอย่าง แต่คนรวยเริ่มจากใช้ของที่มีอยู่แล้ว ทางลัดข้อแรก ใช้ทักษะที่ตลาดต้องการ ไม่ใช่ที่คุณชอบอย่างเดียว ถ้าคุณสื่อสารได้ ขายของเป็น หรือเล่าเรื่องเก่ง คุณมีทรัพย์สินอยู่ในตัวแล้ว ทางลัดข้อที่ 2 เกาะแพลตฟอร์ม ไม่ใช่สร้างทุกอย่างเอง วันนี้คุณไม่ต้องเปิดร้าน ไม่ต้องมีทุน แค่โทรศัพท์เครื่องเดียว คุณก็เข้าถึงคนเป็นล้านได้ อย่าคิดว่าคุณยังไม่พร้อม เพราะคนที่รวยเร็ว คือคนที่เริ่มทั้งที่ยังไม่เก่ง และทางลัดข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด หยุดฟังเสียงคนที่ยังไม่ไปถึงไหน ถ้าคุณฟังคนที่กลัว คุณจะกลัว ถ้าคุณฟังคนที่ลงมือ คุณจะกล้า ความรวยไม่เลือกเพศ ไม่เลือกพื้นฐาน มันเลือกคนที่ตัดสินใจเร็ว และไม่หยุดกลางทาง ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณคิดอะไรบางอย่างได้จำไว้นะ ทางลัดที่แท้จริง คือการเริ่มวันนี้ ไม่ใช่วันหนึ่ง รู้ไหม เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่รวย ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขารอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน แต่โลกใบนี้ให้รางวัลกับคนที่กล้าลองก่อน ไม่ใช่คนที่คิดถูกทุกอย่าง ทางลัดที่คนรวยใช้จริง คือทำเงินจากสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำซ้ำ ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่วันแรก คุณไม่ต้องเก่งที่สุด แค่คุณไม่หยุด คุณก็แซงคนครึ่งโลกได้แล้ว อีกหนึ่งทางลัดที่ไม่มีใครสอนในโรงเรียน เรียนรู้จากคนที่รวยอยู่แล้ว ไม่ใช่เรียนจากคนที่เดา ดูว่าเขาทำอะไรซ้ำๆ ใช้เวลาวันละกี่ชั่วโมง ตัดอะไรทิ้งจากชีวิตไปบ้าง คนรวยไม่ได้มีเวลาเยอะกว่า เขาแค่ไม่เอาเวลาไปใช้กับเรื่องที่ไม่ทำเงิน และฟังฉันให้ดีตรงนี้ ถ้าคุณยังแลกเวลาเป็นเงินอยู่ตลอด คุณจะไม่มีวันรวยเร็ว ทางลัดคือทำหนึ่งครั้ง แต่ได้ผลหลายรอบ คลิปหนึ่งไอเดียหนึ่งสินทรัพย์หนึ่งที่ทำเงินแทนคุณ ตอนที่คุณหลับ ฉันอยากให้คุณเข้าใจความจริงข้อหนึ่งก่อน ทางลัดไม่ได้ทำให้สบาย แต่มันทำให้เร็ว คนส่วนใหญ่เลือกทางยาก เพราะมันคุ้นเคย ตื่นเช้า ทำงานกลับบ้าน เหนื่อย แล้วบอกตัวเองว่า อย่างน้อยก็มั่นคง แต่ความมั่นคงแบบนั้นคือการยอมติดอยู่ที่เดิมไปทั้งชีวิต คนที่รวยเร็ว เขาเลือกเสี่ยงแบบมีสติ เสี่ยงในวัยที่ยังล้มได้ ยังเริ่มใหม่ได้ ยังไม่มีอะไรจะเสียมาก ทางลัดอีกข้อที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือ เลือกคบคนให้สูงกว่าจุดที่คุณยืนอยู่ ถ้าคนรอบตัวคุณบอกว่า อย่าทำเลย มันยาก มันเป็นไปไม่ได้ ขอโทษนะ นั่นไม่ใช่คำเตือน แต่มันคือขีดจำกัดของเขา ไม่ใช่ของคุณ และอย่าหลอกตัวเองว่า ขอคิดอีกนิด เดี๋ยวค่อยเริ่ม เพราะคนที่รวยจริง เขาเริ่มตอนที่ยังคิดไม่ครบ แล้วค่อยปรับระหว่างทาง จำประโยคนี้ไว้ให้ดี เงินไหลไปหาคนที่กล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่โทษดวง ไม่โทษเศรษฐกิจ ไม่โทษใคร ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีอะไร นั่นไม่ใช่ความผิด แต่ถ้าอีก 5 ปีข้างหน้า คุณยังอยู่ที่เดิม วันนั้นมันจะเป็นความรับผิดชอบของคุณทั้งหมด ถ้าคุณยังคิดว่าทางลัดคือการทำอะไรแค่ครั้งเดียวแล้วรวย ฉันต้องขอพูดตรงๆว่า นั่นคือกับดักที่ทำให้คนจนอยู่นานขึ้น ทางลัดที่ได้ผลจริง คือการโฟกัสแค่ไม่กี่อย่าง แต่ทำมันให้ลึกมากพอ คนจนกระจายพลังทำทุกอย่างนิดหน่อย แต่คนรวยเร็วเลือกแค่1-2อย่าง แล้วเอาชีวิตไปแลกกับมันช่วงหนึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง คุณแค่ต้องรู้ให้ลึกในเรื่องที่เงินไหลมา อีกเรื่องที่คนไม่ค่อยยอมรับคือ คนรวยเร็วกล้าใช้เงินซื้อเวลา เขาจ้าง เขา outsource เขาตัดงานที่ไม่จำเป็นออก ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยอมเสียเวลา เพราะเสียดายเงิน จำไว้ เงินหาคืนได้ แต่เวลาไม่มีวันย้อนกลับ และอย่าเข้าใจผิดว่าคนรวยไม่มีความกลัว เขามี แต่เขาไม่ให้มันคุมชีวิต ทุกครั้งที่คุณลังเล ถามตัวเองแค่อย่างเดียวว่า ถ้าฉันไม่ทำวันนี้ ฉันจะยังโอเคกับชีวิตแบบนี้ในอีก 3 ปีข้างหน้าไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นแหละ คือสัญญาณว่าคุณต้องเริ่มแล้ว ทางลัดไม่ใช่เส้นทางลับ มันคือเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเดิน และถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ บางทีคุณอาจเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยนั้นก็ได้ ฉันอยากให้คุณหยุดฟังสัก 5 วินาที แล้วถามตัวเองตรงๆว่า ชีวิตที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ คือชีวิตที่คุณเลือก หรือชีวิตที่คุณยอมรับกันแน่ คนจำนวนมากไม่ได้จนเพราะไม่มีโอกาส แต่จนเพราะเขาเคยชินกับความจน จนไม่รู้สึกเจ็บแล้ว ทางลัดที่โหดที่สุด คือการยอมรับความจริงกับตัวเอง ยอมรับว่าตอนนี้เรายังไม่เก่ง ยังไม่มีเงิน ยังไม่มีอิสระ เพราะคนที่ไม่ยอมรับจะไม่มีวันเปลี่ยน อีกสิ่งหนึ่งที่คนรวยเร็วทำแต่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำคือ ตัดบางคนออกจากชีวิต ไม่ใช่เพราะโหดร้าย แต่เพราะบางความสัมพันธ์ ดูดพลัง ดูดเวลา และดูดความฝัน ถ้าคุณต้องเลือก ระหว่างการถูกเข้าใจกับการไปให้ไกลกว่าเดิม ขอให้เลือกไปให้ไกล อย่ากลัวคำว่า เห็นแก่ตัว เพราะอนาคตของคุณไม่มีใครรับผิดชอบแทนได้ และฟังตรงนี้ให้ดี ทางลัดจะไม่พาคุณไปสวยงาม แต่มันจะพาคุณไปพ้น พ้นจากการรอเงินเดือน พ้นจากการกลัววันจันทร์ พ้นจากคำว่า ถ้าวันนั้นฉันเริ่ม ถ้าวันนี้คุณยังหายใจ ยังมีแรง ยังฟังคลิปนี้อยู่ นั่นแปลว่า เกมยังไม่จบ และคุณยังมีสิทธิ์เลือกเส้นทางใหม่ ฉันไม่ได้อยากให้คุณลุกขึ้นมาลาออกจากงานวันนี้ หรือเอาทุกอย่างไปเสี่ยงแบบไม่คิด แต่ฉันอยากให้คุณหยุดโกหกตัวเองว่า ชีวิตแค่นี้ก็พอแล้ว ทั้งที่ลึกๆคุณรู้ดีว่ามันไม่ใช่ คนที่รวยเร็ว ไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาด แต่คือคนที่เรียนรู้จากความพลาดไวกว่า เขาล้ม เขาเสียเงิน เขาโดนดูถูก แต่เขาไม่เอาอดีตมาขังอนาคต ทางลัดอีกข้อหนึ่งที่ดูธรรมดา แต่ทรงพลังที่สุดคือทำทุกวันให้ดีกว่าเมื่อวานแค่นิดเดียว วันละ 1%โดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เพราะแรงบันดาลใจมาแล้วก็ไป แต่ระบบที่คุณสร้างจะอยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณยังไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุดก่อน อ่าน ฟัง ทดลอง แล้วทำซ้ำ อย่ารอให้มั่นใจ เพราะความมั่นใจเกิดจากการทำ ไม่ใช่การคิด และฉันอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้ ไม่มีใครรวยเร็ว โดยที่ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ คุณต้องกล้ายอมเสียบางอย่าง ในเวอร์ชั่นเดิมของตัวเอง ถ้าคุณยังไม่กดออก ถ้าคุณยังนั่งฟังอยู่ตรงนี้ ฉันเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา คนธรรมดาไม่ฟังอะไรยาวขนาดนี้ ไม่ตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง ไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองอยากได้มากกว่านี้ คุณไม่โลภ คุณแค่ไม่อยากจนไปตลอดชีวิต และนั่นไม่ใช่ความผิด ทางลัดที่แท้จริงอาจไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ธุรกิจ ไม่ใช่ไอเดีย แต่คือการกล้ายอมรับความต้องการของตัวเอง เพราะคนที่ไม่กล้ายอมรับว่า ฉันอยากรวย จะไม่มีวันทำในสิ่งที่ต้องทำเพื่อไปถึงตรงนั้น ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีใครเชื่อ ไม่เป็นไร แค่คุณยังเชื่อตัวเองก็พอแล้ว เดินเงียบๆ ทำเงียบๆ ล้มเงียบๆ แล้วโตเงียบๆ วันหนึ่ง ความเงียบของคุณจะดังพอจนไม่ต้องอธิบายอะไรกับใครอีก ก่อนที่คลิปนี้จะจบ ฉันอยากให้คุณจำไว้แค่เรื่องเดียวก็พอ ไม่มีใครมาช่วยคุณรวยได้ นอกจากตัวคุณเอง ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่เจ้านาย และไม่ใช่ดวง ทุกคนเริ่มจากศูนย์ไม่เท่ากัน แต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างที่จะหยุดเดิน ทางลัดที่แท้จริง ไม่ใช่การหนีความลำบาก แต่คือการเลือกเหนื่อยให้ถูกทาง เหนื่อยวันนี้เพื่อไม่ต้องเหนื่อยไปทั้งชีวิต วันหนึ่งข้างหน้า คุณจะหันกลับมามองวันนี้ แล้วขอบคุณตัวเองที่ไม่เลือกความสบายชั่วคราว แต่เลือกอนาคตระยะยาว ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ทำให้คุณลุกขึ้นไปทำอะไรทันที อย่างน้อย ขอให้มันทำให้คุณไม่กล้ากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก เพราะเมื่อคุณรู้แล้ว คุณจะทำเป็นไม่รู้ไม่ได้ ทางลัดอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องหาที่ไหน มันเริ่มจากการตัดสินใจของคุณ หลังจากวินาทีนี้ เงียบๆ แต่ชัดเจน และเด็ดขาด